สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาคุยกันเรื่องว่าผักพื้นบ้านบางชนิดที่เราไม่ควรมองข้ามไปนะคะสำหรับผู้ที่นอนดึกใช้สายตาเยอะนะคะ ลองมาดูนะคะว่า
จะหาได้ง่ายๆอย่างที่คุยกันหรือเปล่านะคะ
ผักพื้นบ้านธรรมดาธรรมดาให้ประโยชน์กับท่านมากมายนะคะ และก็ไม่ต้องเดากันเลยค่ะ ชะอมนะคะ จะเป็นผักที่มีทั่วๆไปนะคะ ส่วนตัวของชะอมแล้ว คุณค่าดีๆของสมุนไพรนั้นมีอยู่มาก รวมถึงคุณค่าทางด้านโภชนาการที่หลากหลายด้วยนะคะ ลำต้นของชะอมเป็นไม้พุ่มขนาดย่อมไม่สูงมาก แต่ว่าก็พบว่ามีชะอมในป่าลักษณะต้นไม้ใหญ่ วัดเส้นรอบวงลำต้นได้ถึง หนึ่งจุดสอง เมตรเชียวค่ะ ลักษณะของใบก็จะเป็นใบประกอบเล็กๆนะคะ ก้านใบแยกเป็นสองทางคล้ายใบกระถิน แต่สังเกตแตกต่างกันก็ที่กลิ่นนะคะ ใบอ่อนจะกลิ่นฉุนคล้ายกลิ่นลูกสตอ ใบเรียงกันสลับใบย่อยออกตรงข้ามกัน ใบย่อยเป็นรูปรีลักษณะประมาณ สิบสามถึงยี่สิบแปด คู่ขอบใบเรียบนะคะ ปลายใบแหลม ส่วนที่นำมาทานก็เป็นใบอ่อนหรือยอดของชะอมค่ะ ดอกของชะอมก็จะออกที่ซอกกิ่งนะคะ เป็นสีขาวๆ ขาวนวล ขนาดเล็กก็เห็นได้ชัดอยู่ เฉพาะเกสรตัวผู้ก็เป็นฝอยๆค่ะ ถ้าเป็นผลก็จะเป็นฝักขนาดเล็กกว่าฝักกระถินนะคะ ลองมาดูคุณประโยชน์คุณค่าทางโภชนาการของชะอมดูนะคะ ในยอดชะอม หนึ่งร้อย กรัมก็จะ ให้พลังงานต่อร่างกายถึง ห้าสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่นะคะ มีเส้นใยช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายถึง ห้าจุดเจ็ด กรัมนะคะ แคลเซียมที่ใช้บำรุงกระดูกก็มีถึง ห้าสิบแปด มิลลิกรัม แล้วก็มีฟอสฟอรัสนะคะ ที่ช่วยในการทำงานวิตามินต่างๆถึง แปดสิบ มิลลิกรัมด้วยค่ะ ส่วนธาตุเหล็กที่ช่วยในการบำรุงเม็ดเลือดก็มีถึง สี่จุดหนึ่ง มิลลิกรัม แล้วก็วิตามินต่างๆ เช่นวิตามิน เอ มีถึง หนึ่งหมื่นหกสิบหก ไอ ยู นะคะ วิตามิน บี หนึ่ง ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัม วิตามิน บี สอง แล้วก็มีไนอาซีน รวมถึงวิตามิน ซี ก็ ห้าสิบแปด มิลลิกรัมเชียวค่ะ คุณค่าคุณประโยชน์ทางด้านสมุนไพรไทยนะคะ ก็ถ้าเป็นใบชะอม เน้นที่ใบอ่อนก็สามารถที่จะช่วยในการลดความร้อนของร่างกายได้ค่ะ ส่วนรากก็จะนำมาต้มรับประทาน ช่วยแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อลดกรดจุกเสียดแน่นท้อง ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร และมีตำราในการฟื้นฟูผมแห้งเสียด้วยนะคะ ถ้าเกิดผมแห้งเสียแตกปลายก็ลองใช้สูตรน้ำชะอมหมักผมดูค่ะ ตำราว่าไว้ก็คือใช้ใบชะอมหนึ่งกำมือต้มกับน้ำเปล่าสามถ้วย จนชะอมน้ำชะอมนั้นเข้มข้นขึ้นนะคะ กรองเอาแต่น้ำเมื่อสระผมเสร็จแล้วเราก็เอา ผ้าขนหนูอะค่ะมาชุบน้ำชะอมที่เตรียมไว้ปิดพอหมาด แล้วก็มาเช็ดผม ให้ทั่วแล้วทิ้งไว้แห้งนะคะ สิบนาที แล้วก็ล้างออกค่ะ จะช่วยให้ผมมีชีวิตชีวากลับคืนมาได้นะคะ ลองทำดูค่ะ
ถ้าเป็นเมนูอาหารก็หลากหลายนะคะ เช่นชะอมชุบไข่ แกงส้มชะอม ใส่กุ้งก็ได้นะคะ แกงแค ผักต้มจิ้มน้ำพริกอย่างเงี้ยค่ะ ก็กินกับตำส้มโอ หรือตำมะม่วง แกงเปลือก แกงขนุน ผัดวุ้นเส้นชะอมไข่ แกงอ่อม นะคะ แกงลาว หรือแกงแค แกงขนุนก็ทางเหนือนะคะ
วันนี้ก็จะพาเตรียมทำชะอมผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ด้วยนะคะ ชอบกุ้งสดก็ใส่ไปด้วยก็ได้ค่ะ เตรียมพร้อมค่ะอย่างนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเนาะ พอร้อนก็ตีไข่ลงไปค่ะ ใส่สองฟองนะคะ อ่า ค่อยๆคนนะคะ กุ้งสดเลยค่ะ กำลังหอมเลยค่ะ
ตักกุ้งออกมาก่อนนะคะ เนื้อจะได้ไม่แข็งค่ะ
วุ้นเส้นเลยค่ะ ผัดจนหอมเลยนะคะ พอสุกแล้วเราก็เริ่มใส่ ชะอมอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเตรียมทั้งชะอมแล้วก็ผักกระเฉดค่ะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดวุ้นเส้นชะอมกระเฉดนะคะ ร้อนๆน่าทานเชียวค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ข้อควรระวังในการรับประทานก็ หลีกเลี่ยงในคนที่เป็นเกาต์นะคะ ในช่วงหน้าฝนชะอมจะออกรสเปรี้ยวแล้วก็ฉุนขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดท้องได้ สำหรับแม่ลูกอ่อนก็ถ้าทานก็จะน้ำนมก็จะแห้งนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงเช่นกันค่ะ
สำหรับคนที่สนใจทำเป็นอาชีพนะคะ ก็ไม่เลวทีเดียวค่ะ มีเกษตรกรที่ลาออกจากงานมาทำเกษตรปลูกชะอมสี่ไร่นะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วันก็เก็บขายได้นะคะ กำละ สิบถึงยี่สิบ บาท ก็มีรายได้ถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทต่อวันเชียวค่ะ น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ